Glacier Express รถไฟด่วนที่วิ่งช้าที่สุดในโลก
นั่นก็เพราะรถไฟคันนี้นะคะ เขาไม่ได้มีเป้าหมายว่าต้องถึงปลายทางให้เร็วที่สุด แต่รถไฟนะคะจะวิ่งแบบช้าๆ เวลาจอดแต่ละสถานีนะคะ ก็จะจอดนานมาก และเป็นที่รู้กันดีค่ะว่าการนั่งรถไฟคันนี้นะคะ เรามานั่งเพื่อกินลมชมวิว และก็เพลิดเพลินนะคะ ไปกับบรรยากาศสวยๆของสวิตเซอร์แลนด์ ไฮไลท์ก็คงจะเป็นตัวรถไฟที่มีกระจกรอบด้าน นั่งเฉยๆ สวยๆ นะคะ แล้วก็มองดูวิวยาวๆ กันไปเลย โดย Glacier Express นะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น 4 ช่วง ช่วงที่ 1 นะคะ จากเซอร์แมทไปยังบริก ช่วงที่ 2 จากบริกไปอันเดอร์แมท ช่วงที่ 3 จากอันเดอร์แมทมาคู และช่วงที่ 4 นะคะ จากเมืองคูมาที่เมืองซังมอริส ซึ่งใช้เวลาสิริรวมทั้งหมดนะคะ 8 ชั่วโมง เส้นทางที่คนนิยมนั่งนะคะ ส่วนมากเขาก็จะนั่งจากเซอร์แมทมายาวที่ซังมอริสเลย เพราะราคาค่าจองที่นั่งนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกลนะคะ ราคาก็ต่างกันไม่เยอะ เช่น จองจากเซอร์แมทมาที่ซังมอริสนะคะ ราคาก็ 49 ฟรังก์หรือจะตัดนะคะจากอันเดอร์แมทมาที่ซังมอริสก็ 49 ฟรังก์เช่นกัน เพราะฉะนั้นไหนๆก็นั่งแล้วนะคะ ก็นั่งยาวไปเลยดีกว่า โดยใครที่มี Swiss Travel Pass นะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อตั๋วอะไรเพิ่มเติมแค่จองที่นั่งอย่างเดียว ถ้ามีตั๋ว First Class นะคะ ก็จองแบบ First Class ราคาค่าจองที่นั่งก็ 49 ฟรังก์เท่ากัน หรือสำหรับใครนะคะที่มีตั๋วชั้น 2 นะคะ แล้วอยากจะอัปเกรดมาเป็นชั้น 1 นะคะ แล้วก็นั่งรถไฟชมวิวสวยๆ แบบ First Class เราก็สามารถอัปเกรดนะคะกับเจ้าหน้าที่ได้เลย แต่เราต้องจองที่นั่ง First Class มาล่วงหน้าด้วยนะ ซึ่งราคาอัปเกรดนะคะก็ไม่ได้แพงมาก เช่น จากเส้นทางนะคะอันเดอร์แมทมาที่ซังมอริสราคาแค่ 31 ฟรังก์เอง ซึ่งวิวตลอดเส้นทางที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นทุ่งหญ้าทะเลสาบเทือกเขาสูงธารน้ำแข็ง และก็บ้านเรือน รถไฟนะคะจะพาเราข้ามสะพานระหว่างภูเขาลอดอุโมงค์รวมถึงแล่นผ่านช่องเขา บอกเลยนะคะว่ายังไง 8 ชั่วโมงนะคะ ก็คุ้มค่ากับการเมื่อยตูดแน่นอน และเห็นรถไฟที่นั่งนานขนาดนี้นะคะ รู้ไหมว่าจองยากมาก แนะนำนะคะว่าให้จอง 3 เดือนล่วงหน้าก่อนเดินทาง เพราะถ้าเราจองแบบกระทันหันนะคะ เราอาจจะไม่มีที่นั่ง หรือถ้ามากันหลายคนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้นั่งด้วยกัน เพราะฉะนั้นอยากมานั่งรถไฟเส้นทางนี้นะคะ จะต้องจองตั๋วล่วงหน้าเท่านั้น และเวลาจองนะคะ มีเทคนิคง่ายๆ เลยว่าให้เราจองริมหน้าต่าง และก็ให้เราจองต้นขบวนหรือว่าท้ายขบวน เพราะเวลาเรานั่งรถไฟชมวิวนะคะ เราก็จะเห็นรถไฟโค้งๆ ถ่ายรูปออกมาก็จะสวยงามแบบนี้ แล้วนั่งนานขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวหิวเลย เพราะว่าบนรถไฟนะคะ เขาก็จะมีอาหารให้บริการด้วย หรือว่าเรานะคะจะพกอาหารมาทานเองบนรถไฟก็ตามสบายเลยจ้า แล้วถ้าถามแขนะคะว่าเราควรจะมานั่ง Glacier Express ในช่วงไหนดี แขคิดว่าคนไทยเรานะคะ น่าจะชอบนั่งในช่วงฤดูหนาวมากที่สุด เพราะว่าบรรยากาศนะคะก็จะดูโรแมนติกแล้วก็สวยงามไปทุกอย่าง และช่วงที่แขแนะนำมากที่สุดนะคะ น่าจะเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี มาสักประมาณปลายเดือนตุลาแขว่าบรรยากาศน่าจะสวยงามมากๆ
เอาเป็นว่าใครที่มีเวลาเหลือๆนะคะ ลองมานั่ง Glacier Express สัก1วัน 8 ชั่วโมงกันดูค่ะ รับรองว่าไม่มีเบื่อแน่นอน